โอ้โห เอ้า ผู้ยิงไม่ตายปืนกากที่หาย โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้แล้วเนี่ย
โหแฟดป่วยเอ้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้รักมันไม่ตายไอ้เหี้ยไปไปไปโดดโดดโดด
สวยสวย มีมีคนกำลังลง
แตกหนึ่ง
สวยกูลงไปเอาเลย มันอยู่ล่างใช่ไหม
ตายตายตาย กูลาดแม่งเลยไอ้สัตว์
รับภารกิจยัง
ยัง กูยิงดาดฟ้าอยู่ แตกสอง ตายไปแล้วไอ้เวน
โอ้โห เฮ้ยน็อตน็อตน็อต
ยิงยิงยิง เออกูลังไป แตก
สวยสวย โอ้ยโอ้ยเฮีย
โอ้กระสุนหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยสุดยอดเลย
เล็งกูอีกแล้ว
พอแตกแล้ว
แตกแตก
สวย
หลุดไอ้เหี้ย
สวย
แตก ไอ้ล้ม <laughs> พี่จะดวล M4 พี่เหรอน้อง ล้มอีกตัว
Enemy in front me.
Enemy in front me
Saw that. I saw that.
<laughs> อุ้ยเหี้ย
เมืองนี้ไม่สนุกหรอกขึ้นมาบนเขาดีกว่าไหม เฮ้ยน็อตน็อตน็อตตรงนี้มี
เหี้ยมันมันล้อเลียนกูไอ้รักมันล้อเลียนกูไอ้เหี้ย ว้าว วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ไอ้สัตว์
สวยสวย
ไอ้รักคุ้มกันกูดิเฮ้ย มีคนขึ้นมันขึ้นบันไดมันขึ้นบันได ขึ้นบันไดไปเร็ว โอ้ยข้างหลังมีอีกข้างหลังมีอีก ไอ้รักไปนึงกูกำลังลงไป ว้า มันกำลังขึ้นไปหามึง
ยิงมันดิ
ยิงอยู่กูยิงอยู่ น็อกน็อก
ไม่ตาย
น็อกแล้ว
ไม่ทำภารกิจเลย โอ้ยน็อตเปลี่ยนปืนเถอะกูว่า
ล้ม กูปาสติ๊กสติ๊กไปแล้ว ช็อตมันช็อต มันจะตายแล้วลักไอ้ชั้นสองอะ ดาดฟ้าตาย แตกสอง ไอ้รักมีคนตัวหนึ่งเข้าไปหามึง เลือดก่อนหมดแล้วก่อนหมดแล้วเออก่อนหมดแล้ว
น็อก เอ้าอีอ่ะปืนแม็กหมดทุกคันเลย
ล้มล้ม
มีกี่ตัว
โอ้ยเฮียมันเอามีดแทงกูไอสัตว์
สองตัว
แตกบนเขาแตกไปมึงมึงเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเปิด ยู เอ วี ก่อน เปิดแล้วโอเคเคลียร์
ไม่มีไม่มีไม่มี
ที่ไหนได้มันใช้โค้ดตายตี <laughs> ตายหมดนี่ โอ้ยเฮียนี่ไงไม่มีก็เฮียแล้วเนี่ยกูว่าแล้วมันใช้อยู่
เฮ้ยมี
<laughs> ไอ้รักมันใช้โค้ด <laughs> แกตะไตลงไอ้สัตว์
ยังอยู่ที่เดิมน็อต เฮ้ยตายด้วย
เออ จริงเหรอ
เออตายแล้วเข้าเลย
เฮ้ยสุดยอดเลยครับพี่โอ้นี่ไง แตกแตกแตก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนน็อกน็อก
แตก
วู้ กูมันโหดอยู่แล้วเนาะ
กูไป
哎，我好卡呀！
วู้ฮู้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 
嗯。哎呦！
โอ้โห
哎，我靠！我刚刚哎，那是但是，This help me! Fuck you, bitch!
Come on baby come on
What are you aiming at me for?
<laughs> ปาดเดียวไป
Enemy dropping into the A O.
ชึบแอะ
Friendly airstrike in the A O.
โอ้โหแม่งติดรถเข็นไอ้เวนนี่
Hostile U A V overhead. Hostile advanced U A V deployed.
โอ้โห
Enemy attack helo in the area.
เอ้าล้มเฉย
Bring it down and recover the cash. Enemy soldier incoming.
โอ้โหทำไมไอ้เหี้ยตัวเสือก นี่เอาอะไรล่ะหนู ชึบเหงือ
U A V in the sector.
เหยียบแม่งเลย ขอปาดหน่อยจ้า โอ้ยเฮียวิ่งติดหิน ยิงพี่อย่างนั้นเหรอน้อง เฮ้ยล้มเฉย
Advise you load up now.
Enemy soldier incoming.
Took a round.
Enemy dropping into the A O.
จึ๊บแห่ผิดกดถูกไอสัตว์
Taking effective. Ah, took a round. Better luck next time.
<laughs> ไอ้เหี้ยเอารถกูไปพ่อมึง กูไม่ชุบด้วยไอ้สัตว์
Enemy soldier incoming.
Stay with me.
<laughs>
They tagged me.
ไอ้สัตว์ นี่ ปืนมันจะสู้มีดยังไงล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> แตกดิ เบะ ไหนวะ
Heilige Scheiße!
You secured all contents.
That was close.
Contract complete.
<laughs> ตายหมดเลยทุกคน
Cargo secured and exiting the A O. You're being tracked by an enemy squad.
ว้า ย
Defend and survive. Primary objective complete. All targets eliminated.
มันน่าจะด่ากูแหละไอ้สัส <laughs> มีดปาดทางนี้อุ๊ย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 
Enemy soldier incoming.
<laughs> อุ๊ย นี่ อู้หลมกันได้เหี้ย
Throwing shock stick.
Aduh. Goblok sama-sama setrum.
I'm hit.
ยิงฉันยิงฉันให้ตาย
ได้จัดการให้หลับตาแล้วภาวนาดี
ฉันรับตาแล้วอ่ะโอเค
Got them back. Ha ha.
They tagged me! Where did you... Mortar support incoming!
It's been looted. Watch for threats. Moving this way. Enemy soldier incoming.
ทีหลังไม่ต้องร้อนไอ้ควาย
Watch the sky.
Shit! I could use some medical!
Hostile. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming.
โอ้นิดเดียวไม่ก็ไม่ตาย
Moving here. Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Taking effective fire! Shit!
This one's bollocksed.
Tossing smoke grenade!
Cover me!
Solid copy. Bird is inbound for cash collection. Positive I D on the bounty targets. Eliminate them.
Recon at my location. Shot. Cover me! Need to heal up! Don't shoot me! Drinks are on you after.
ได้ที่หนึ่งเฉยเลยฮะ
เอาไอ้เหี้ยยิงยิงยิงเฉยๆก็ได้ที่หนึ่ง
เออ กูได้เท่าไหร่สิบเจ็ดตัว